สวัสดีครับคุณผู้ชม มาชมรถแต่งสุดพิเศษที่บูธ ISUZU ของเรากัน ในงาน มอเตอร์เอ็กซโป สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นจากคันนี้เลยครับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สีส้ม นามิบู รองรับ Outdoor Life กับแบรนด์ ที เจ เอ็ม ทั้งชุด แต่งแนวแคมปิ้งรอบคันและชุดช่วงล่าง เติมเข้มกับล้ออลลอยรุ่นคอง เต็มประสิทธิภาพด้วยยาง Bridgestone สำหรับปิกอัพโดยเฉพาะ พร้อมรับทุกสภาพเส้นทางรุ่น Dueler เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง ขนาด สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด แถมยังพิเศษด้วยฝาปิดกระบะไฟฟ้า Aero Clark E Roller Lid รวมชุดนี้ก็เฉียด สี่แสนแล้วครับ มาจับตามองชุดแต่ง Iron Man โฟร์ บาย โฟร์ กับ V-Cross สี่ ประตู สีเทา Isla Grey Opaque กันต่อ มาแนวตะลุยแบบออฟโรด กันชนหน้าแบบ สาม เขา กันชนหลังเต็มแพ็ค พร้อม side rail guard กันกระแทกด้านข้าง พร้อมโซน่าและเซ็นเซอร์รอบคันสุดไฮเทค เสริมสมรรถนะช่วงล่างด้วยโช้คอัพ strut คู่หน้าแบบ foam cell พร้อม coil spring คู่หลังแบบวาล์วนุ่ม ตอนหน้ามาดูคันอื่นกันต่อ สวัสดีครับ